ลิปนี้สำหรับ FC สวนอินทผลัมตอง5นะครับ หลายท่านถามว่าตัดสั้นแล้วผลเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้นะครับคือตัวอย่างผลการตัดสั้นนะครับ อันนี้คือผสมเมื่อวันที่นะครับ เดี๋ยวนะวันที่1เดือน3นะครับ ผสมวันที่1เดือน3นะ1เดือน4 1เดือน5 1เดือน6ก็ประมาณ100วันนะครับ ตอนนี้100วันนิดๆนะครับนี่นะครับ ตัดสั้นเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวมือจับให้ดูนะครับนี่นะครับ ตัดสั้นผลก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างที่เห็นนี้เลยนะครับ ประมาณสัก3 4 5 6 7 8 9 10 ประมาณ 18 ผลโดยประมาณนะครับ ส่วนการแต่งจะเป็นยังไงนะครับ ในต้นเดียวกันให้ดูนะครับ อันนี้คือแบบแต่งนะครับ คือแบบแต่งเนี่ยนะครับ คือแบบแต่งนะครับ แต่งก็ไว้ประมาณสัก 15 ผลนะครับ ต่อเส้นนะครับ ประมาณ 15 ผลต่อเส้น แต่งก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ ถ้ามีเวลาแต่งเราก็แต่งนะครับ แต่ถ้าไม่มีเวลาแต่งนะครับ ตัดสั้นก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ สวนอินทผลัม555สวนอินทผลัมอารมณ์ดีครับผม แล้วพบกันครับ